สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมซิ่งอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับวันนี้นะครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Nissan NV350 Big URVAN นะครับเป็นรถตู้ไซส์ใหญ่ของ Nissan ของเราเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจ้าคันนี้เป็นรถที่ได้มาจาก Nissan Motor ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ สภาพบอกได้เลยนะครับ สวยมากๆเลยเข้าศูนย์ดูแลตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ รถจดทะเบียนเป็นป้ายฟ้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ใครที่สนใจรถตู้สภาพสวยๆ รถ big big size ใหญ่ๆ คันนี้นะครับ น่าจะตอบโจทย์แน่นอน ราคาย่อมเยาด้วย เดี๋ยวเราไปดูสภาพของเขาดีกว่าว่าเป็นยังไง ตามที่ไปครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูสภาพรถของเจ้าตัว Nissan NV350 URVAN เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้กันเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะ สีขาวมุกเนี่ยจะเป็นสีที่พิเศษกว่าใครเพื่อนนะครับ เพราะว่าตอนป้ายแดงเนี่ยจะต้องเพิ่มเงินนะเพื่อจะได้สีขาวมุกจะแพงกว่าสีอื่นๆนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าของเขานะครับ ที่เอกลักษณ์เด่นๆเลยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบ V Motion นะครับ แล้วก็โลโก้นิสสันที่big big ใหญ่ๆ จะอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะครับผม ที่สำคัญนะครับ รูปโฉมตัวนี้เนี่ยปรับใหม่หมดเลยนะครับ body ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ก็เรียกว่าเท่แล้วก็ทันสมัยขึ้นนะครับ เราเริ่มกันที่ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวไฟหรี่นะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ จะเป็นไฟหรี่แบบ LED Signature ของเขาเลยนะครับ ปกติไฟหรี่เราจะเป็นไส้หลอด แต่ว่าถ้าเป็น Nissan URVAN คันนี้จะเป็นไฟหรี่แบบเส้น LED นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ จะเป็นโคมไฟหน้าแบบ projector lens นะครับ สามารถปรับความสูงได้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะ สภาพคันนี้นะครับ แล้วไฟเลี้ยวเนี่ยนอกจากด้านหน้าแล้วนะครับ ยังมีไฟเลี้ยวที่ฝังไว้ตรงหูกระจกนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ตัวนี้กระจกสามารถพับปรับได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า ตัวชูโรงจุดเด่นของเขาเนี่ยคือความกว้างของภายในแล้วก็ที่นั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปเลยครับ มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้าตัว Nissan URVAN คันนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผู้โดยสารตอนหน้าก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เรื่องเลขไมล์เนี่ยใช้น้อยมากๆเลยนะ เพียงแค่ 65,000 กิโลนะครับ อันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนมาเช็คประวัติที่ศูนย์ของเราได้เลยนะครับ ผม ตัวพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้จะได้พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะครับผมแล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ในส่วนของคู่หน้าด้วยนะครับผม กระจกด้านคู่หน้านะครับ จะเป็นกระจกปรับแบบไฟฟ้าได้นะครับ ก็เรียกว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็สามารถกดปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้นะครับผมแหมเป็นรถตู้ที่เรียกว่าทันสมัยคุ้มค่าซะเหลือเกินนะครับ ตัวเกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเบาะคนขับครับผมสามารถปรับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับผมแต่ว่าตัวเบาะผู้โดยสารด้านข้างนะครับ จะไม่สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ จะปรับได้แค่พับเอนนะครับผมแล้วก็ พับ เพื่อเปิดฝาห้องเครื่องขึ้นมาได้เท่านั้นเองนะครับผมวิทยุนะครับตัวนี้จะไม่มีมาให้นะครับ standard จากโรงงานนะครับ แต่ว่าจะมีลำโพงติดรอมาจากโรงงานมาให้ในส่วนของคู่หน้าติดมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าก็แค่ไปหาวิทยุเครื่องเสียงมาใส่นะครับ อันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับในส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับผมไปครับ เรามาดูความอเนกประสงค์ของเรื่องที่นั่งของเจ้าตัว URVAN คันนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่ค่อยเหมือนกับรถตู้รุ่นอื่น ๆนะครับ เพราะว่าตัวเบาะของเขานะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมีถึง 16 ที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็เบาะแต่ละตัวของเขาเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะ ได้ทุกตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวเราทำให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่สามารถปรับเอนได้แยกของใครของมันเลยนะครับผม เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ชมด้วยนะครับผม เวลาเรานั่งใช่ไหมครับ เราก็ปรับเอนได้นะครับ ทุกตัวเลยแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เรื่องความเย็นของรุ่นนี้นะครับ เรื่องแอร์เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่ารุ่นนี้มีแอร์มาให้ทุกที่นั่งเลยนะ เราไม่ว่าเราจะนั่งตรงมุมไหนนะครับ ก็จะมีแอร์ตอนหลังข้างบนหลังคาเนี่ยให้กับเราทุกที่นั่งเลย ก็เรียกว่าเย็นฉ่ำกันตลอดการเดินทางเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นไฮไลท์ของเขานะครับผมก็คือกระจกครับผม กระจกที่อยู่ด้านข้างนะครับ สามารถสไลด์เปิดได้นะครับ นี่แบบนี้นะ ก็ถ้าใครนะครับที่ต้องการมองหารถสไตล์ รถตู้คันใหญ่ๆ จุคนได้เยอะๆนะครับ ตัว Nissan URVAN คันนี้น่าจะตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาและก็โปรโมชั่นกันต่อว่าคันนี้มันมีราคาที่น่าสนใจขนาดไหน ตามที่ไปเลยครับผม ดูสภาพรถของเจ้าตัว Nissan NV350 URVAN คันนี้แล้วใช่ไหมครับ คันนี้นะครับขออนุญาตย้ำอีกทีนะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะมีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผู้ใช้งานนะจะนิยมหารถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้นะ ไว้ใช้งานแล้วช่วงนี้ น้ำมันดีเซลเนี่ยก็ค่อนข้างจะถูกกว่าน้ำมันเบนซินก็ทำให้รถตู้ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะจำหน่ายได้ง่ายกว่านะครับผม ใครที่มาดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาก่อนละกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan URVAN คันนี้เนี่ยณราคาป้ายแดงของเขานะครับตั้งเอาไว้ถึง1,200,000 กว่าบาทเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับตอนนี้เราจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าเพียงแค่ 575,000 บาทนะครับก็เรียกว่าประหยัดไปเกินกว่า 50% ไปแล้วนะครับผมก็เรียกว่าคุ้มๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับที่เบอร์ 02 413 4446 นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามทุกคำถามเลยนะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มราคานะครับเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เรามีการรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้านะครับสูงสุดเลยถึง2 ปีเลยนะครับก็เรียกว่าอุ่นใจกันไปเลยทีเดียวนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับก่อนส่งมอบเราจะมีบริการขัดเคลือบสีให้ฟรีนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็ที่สำคัญถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราก็มีการส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับผมตอนนี้ใครที่สนใจคันนี้นะครับขออนุญาตย้ำอีกทีแล้วกันโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 02 413 4446 สำหรับวันนี้เดี๋ยวฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆวันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ